สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ตำบลบ้านท่าอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ เรามีที่มานำเสนอให้อีกหนึ่งแปลงค่ะ ที่ของเราเนี่ยอยู่ในเนื้อที่ 8 ไร่ค่ะ ขายไร่ละ 400,000 โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนเลยค่ะ หน้าที่เราก็จะหันหน้าไปทางด้านนู้นค่ะ ด้านทิศตะวันออกค่ะ หน้าที่เราติดกับถนนทางสาธารณะนะคะ แล้วก็ หักจากด้านหน้าที่ด้านนี้มาก็จะติดกับทาง เป็นทางทิศใต้ค่ะ ก็จะติดกับทางสาธารณะอีกด้านหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ ยาวมาเลยค่ะ แล้วก็ทางหลังที่เราเนี่ยค่ะ จะเป็นทางทิศตะวันตกค่ะ แนวสันที่เราเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นทางแนวสันนี่เลยค่ะ ทางสันดินเนี่ยค่ะ อันนี้ยาวไปเลยค่ะ จะเป็น หลังที่เรา ยาวไปด้านนี้เลยค่ะ จนถึงนู่นนะคะริมต้นตาลด้านนู้นค่ะ จนถึงดินต้นตาลด้านนู้นนะคะ แล้วก็ยาวไป ด้านนู้นก็จะไปจบติดถนนอีกค่ะ ถนนทางสาธารณะ ก็จะยาวไปถึงตรงที่รถจอดนั่นนะคะ ติดทางสาธารณะ ถ้าที่แถวนี้ค่ะ เป็นที่ดินมีอนาคตนะคะ เพราะว่าเป็นที่ติดกับเบียร์ช้างค่ะ เป็นที่ดินอนาคตดีเลยค่ะ เพราะเบียร์ช้างเขากว้านซื้อที่แถวนี้ไว้หมดเลยนะคะ เขากว้านซื้อที่ไว้เป็นหมื่นกว่าไร่เลยค่ะ เพราะว่าจากด้านหลังที่เราเนี่ยค่ะ ยาวไปเลยค่ะ ยาวไปจนถึงภูเขาด้านหลังนู่นนะคะ เบียร์ช้างเขากว้านซื้อไว้หมดเลยค่ะ แล้วก็ตรงข้างๆที่เราที่เลยแปลงเนี้ยค่ะ ที่เป็นทางสาธารณะเนี่ยค่ะ อันนี้เนี่ยเบียร์ช้างเขากว้านซื้อไว้หมดเลยนะคะ กว้านซื้อไว้แล้วตรงที่ข้างๆเราเนี่ยเขาจะขุดสระไว้ด้วยค่ะ ขุดสระไว้10 ไร่ สระหนึ่งแล้วก็5 ไร่สระหนึ่งเขามีโครงการที่จะทำสนามกอล์ฟอะค่ะ แล้วเขาก็จะเริ่ม ทำ ปลูกต้นไม้ให้เป็นพื้นที่สีเขียวเพื่อที่ว่าจะทำสนามกอล์ฟเขาอะค่ะ เขาก็จะเริ่มปลูกประมาณ เมษา64ค่ะ แล้วก็ทางฝั่ง ด้านหน้าที่ดินเราเลยไปด้านนู้นนะคะ ทางนั้นนะเขาก็กว้านซื้อไว้หมดเหมือนกันค่ะ ที่ของเราเนี่ยเป็นที่แบบว่า ทำอนาคตดีเลยอะค่ะ ว่าเบียร์ช้างเขากว้านซื้อไว้หมดแล้วเขาจะทำแบบเป็นธุรกิจเขาเนี่ยค่ะ ส่วนที่ เราเนี่ยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นยาวไปเลยค่ะ เป็นถนนสาธารณะนะคะเนี่ย ติดไปยาวไปจนถึงหน้าที่เราเลย ถ้าที่แถวนี้เนี่ย ที่แปลงนี้ว่าทำเลดีนะคะ และราคาก็โอเคเลยค่ะ เป็นที่อนาคตดีเลยค่ะ เพราะว่าแถวนี้เนี่ยเขาจะมาพัฒนาทำเป็นธุรกิจไว้หมดแล้วอะค่ะ เขาจะเริ่มพัฒนาเป็นพื้นที่สีเขียว ถ้าเผื่อว่า เริ่มจากว่า กลางเดือนนี้ไปอ่ะเขาแถวนี้เนี่ยเขาจะไม่ให้แบบว่า นำวัวอะไรมาเลี้ยงเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะปรับพื้นที่ เอา ต้นไม้เอาอะไรมาลงอะค่ะ ที่ว่าให้มันเป็นพื้นที่สีเขียว ก็จะเตรียมทำสนามกอล์ฟด้านเนี้ยค่ะ เพราะว่าเขาขุดสระรอไว้แล้ว แล้วก็จะเป็นพวกสนามกีฬาอะไรอย่างเนี้ยค่ะ เขาจะพัฒนาทำธุรกิจไว้หมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ เขาจะเริ่มทำตรงที่แถวเนี้ยให้เป็นพื้นที่สีเขียวเนี่ยเขาจะเริ่มทำเมษานี่เลยค่ะ เมษา64นี่เลยเขาจะเริ่มทำ เนี่ยค่ะที่เราจะยาวไปถึงทางถนนด้านหน้าเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ติดถนน ถ้าเนี้ยเข้าออกสะดวกค่ะ ทางเข้าออกสะดวก มันมี พื้นที่ทางสาธารณะเนี่ยติดกันสองด้าน เนี่ยค่ะ เนี่ยทางสาธารณะข้างที่เราเนี่ยก็จะยาวเข้าไป แล้วจนออกมาถึงเนี่ยค่ะ หน้าถนนหน้าที่ เนี่ยค่ะ แล้วก็ทางหน้าที่เราเนี่ยค่ะ ก็จะเป็น ทางสาธารณะ ถ้าเนี้ยเนี่ย ค่ะ แล้วก็ทางหน้าที่เราเนี่ยค่ะ ก็จะเป็น ทางสาธารณะ ถ้าเนี้ยเนี่ย มันจะไปถึงเซเว่นเลยนะคะ มันจะห่างเซเว่นเพียง 2.5 กิโล แล้วก็ปั๊มน้ำมันค่ะ ปั๊มน้ำมัน 2.4 กิโล แล้วก็จะ ยาวไปจนถึง ถนนทางหลวง 3174 ค่ะ แล้วก็ด้านหน้าเราเนี่ยมันจะ ตรงไปอ่ะมันก็จะเป็น คลองชลประทานค่ะ ห่างจากคลองชลประทานเนี่ยเพียงแค่ 500 เมตรค่ะ แล้วมันก็จะยาวไปถึงเซเว่นบ้านท่าเลยนะคะ แล้วก็เลยออกไป ติดหน้าถนนเลยค่ะ ติด ติดหน้าถนนหลวงหมายเลข 3174 ค่ะ แล้วก็จะ ห่างจากหาดเจ้าสำราญเนี่ยแค่ 21 กิโลค่ะ แล้วก็ห่างจากหาดชะอำเนี่ย 16 กิโลค่ะ แล้วก็ห่างจาก หาดบางเกตเนี่ย 9 กิโลค่ะ เนี่ยค่ะท่านี้ก็จะเป็นหน้าที่เรา อยู่ทางหน้าที่ทางถนนทางนี้เนี่ย ออกไปได้เลยค่ะ มันจะมีบ้านคนอยู่อะค่ะ ห่างบ้านคนไปประมาณ 30 เมตรอะค่ะ ก็จะมีน้ำไฟเข้าถึงนะคะ เพราะว่าที่ข้างๆนี่ก็จะมีบ้านคน เนี่ยค่ะ ถ้าเผื่อว่าท่านใดสนใจนะคะ เข้ามารับชมแล้วก็สอบถามข้อมูลกันได้นะคะ ที่เบอร์ 089-129-4354 เจี๊ยบค่ะ ขอบคุณมากค่ะ